คุยไม่เหลือ ไก่เท่าไหร่ก็คุยทิ้งหมด จะไหวไหมเนี่ยฮะกิ๊ก จะเลี้ยงกันได้ไหมเนี่ย คุยข้าวหกบานเต็มถาดหมดแล้วเนี่ยข้างนอก หมดเลย กันไม่ไหวแล้ว เอากลัวอะไรนะ หึ กลัวอะไร ดื้อโอ้โหส้มก็เป็นไก่ป่าจริงๆ ดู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 มันทำเขา ดูมันทำเขา อ้าวอ้าว ซุกปีกหน่อย ขอซุกหน่อยเลย ไม่ใช่แม่เองหรือเปล่านะ กิ๊ก ไม่ใช่แม่เองไหมนะ ขาเขายังมีขาเดียวก็เข้าไปซุกไปคุดเขา แล้วก็ไม่รู้จักนั่งยืนอยู่งั้นแหละ จ้ารำคาญแล้วจ้ะ รำคาญนะต้าเหรอ เคยอยู่คนเดียวสบายสบายมาเอาตัวอะไรมาใส่ไว้ให้ก็ไม่รู้เนาะ ไม่เคยอยู่สุข อ่ะมาดันเข้าไป ข้าวหมดไม่ได้ ลองให้เจียวเลย ต้องมีตลอด จะหนีไปไหนก็ไปพันเขาอ่ะ ฝนมาอีกแล้ว มืดตึ๊บอีกแล้ว เปลี่ยนน้ำใหม่แล้ว เอาใหม่นะ ลงไปเล่นใหม่ในกิก เปลี่ยนน้ำไม่ถึงวัน เหลืองไปด้วยข้าว อุ้ย อ่ะ ทำอะไรอย่างนั้น เอาเอาเอา ความดื้อนะ ก้ามันใจดีนะ เป็นคนอื่นเขาจิกตายมึง ชนหน้าชนหลัง ล้มไปล้มมา